สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เช้านี้นะคะ ป้าอรก็ได้ทำกับข้าวนะคะ เมนู กับข้าวจานเดียวเนาะ ให้ปู่ผ่องนะคะ กิน ตอนเช้านะคะพ่อแม่พี่น้องณตอนนี้ก็เวลา8 โมงนะคะ ฝนก็ยังตกอยู่นะคะคุณ FC เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าป้าอรทำกับข้าวอะไรนะคะ ให้ปู่ผ่อง กินนะคะ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง กับข้าวจานเดียวนะคะ ก็เป็นผัดกะเพราหมูนะคะ แล้วก็ไข่ดาวนะคะพ่อแม่พี่น้อง ไข่ดาวนี่ก็ ดูหน้าตาก็จะไม่สวยนะคะ ก็2 ฟองค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่นะคะ ผัดกะเพรา ป้าอรก็พร้อมที่จะให้นะคะ ปู่ผ่องกินแล้วนะคะ เป็นกับข้าวเช้าของปู่ผ่องนะคะ ที่ป้าอรจัดทำให้นะคะ พ่อนะคะ มีขนมจีนนะคะ เสริมด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ ปู่ก็กิน แล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง ฝนก็ยังตกนะคะพ่อแม่พี่น้อง2 โมงแล้วก็ยังบ่เอื้อนเด้อค่ะเด้อ เมื่อตะกี้นี่แห้งตกแห้งแหม ส่วนย่าผ้าก็อยู่มุมนี้นะคะ สิไปไสมื้อนี่สิเฮ็ดหยังมื้อนี่
อยู่เฮือนนี่แหละไปสิไปทางไหน
บ่ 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 บ่มีรายการไป น้ำอุ่นนะอยู่ในแก้วนะ โหกินน้ำอุ่นเด้อ อย่ากินหลายน้ำเย็นรู้สึกว่าสิไอได้เจ้า หมดจานนะคะพ่อแม่พี่น้อง ปู่ผ่องนะคะ กินข้าวอร่อยมากเลย เบิดจานเลย ส่วนขนมจีนก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าปู่กินข้าวอิ่มแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ ผัดกะเพราหมูใส่ไข่ดาว เมนูที่ปู่ผ่องเพิ่นมัก ป้าอรก็มักเฮ็ดให้เพิ่นกินตลอดพ่อแม่พี่น้อง เพียงแต่ว่าป้าอรบ่ได้ถ่ายคลิปทำคลิปเนาะค่ะเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อคลิปนี้นะคะ ก็ถือว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ปู่ก็กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะกินยาแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้อง